สวัสดีครับพวกเรา Safeplanet
Safeplanet ยี่นะครับเล่นเบส
ผมเอครับเล่นกีตาร์ร้องนำครับ
ครับผมดอยครับตีกลองครับผม
คร่าวๆก็เอกับดอยทำวง Tidal Flare ครับตอนนั้นทำจะไปส่งอะไรนะ
ครับ
Melody of Life
ใช่ไปประกวด Melody of Life
สปอน
ใช่ครับ
เอ้ยกับโออิชิก็เริ่มจากวงเก่าก่อน <coughs> เอเรียนศิลปากรดอยเรียนมหิดลก็เป็นแบบ connection ดนตรีอะไรเงี้ยนักเรียนดนตรี แล้วก็วงเก่าก็แตกไปก็มาตั้ง Safeplanet
ใช่ก็มีผมกับเอที่แบบว่าเหมือนแบบยังมี
ใช่
ความใฝ่ฝันที่อยากจะทำวงอยู่แล้วก็
อืม
พอดีเจอยี่ครับเป็นรุ่นน้องที่มหิดลอะไรเงี้ยเล่นเบสด้วยก็เลย เราก็ชอบนิสัยกันชอบแบบฟังดนตรีคล้ายๆกันก็เลยชวนมาแจมกันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเอ้ยก็เราก็ดูเข้ากันก็เลยแบบว่าก็เลยชวนมาเป็นสมาชิกจนเป็น3คน
อืม
ครับ
แล้วเป้าหมายก็ทำส่งแฟตป่ะตอนนั้นแต่ว่าแฟตไม่ทันก็เป็นแคทก็เลยเริ่มจากตรงนั้น
ใช่ครับ เป็นแคทแทน
แนวไหน
ใช่ครับ
เขาก็เรียกเราเป็นอินดี้ป๊อปครับ
ผมว่าอินดี้ป๊อป คือผมว่าเราอะชอบแบบ
อืม
melody pop แต่ว่าเราชอบดนตรีหลากหลายอย่างที่บอกว่าแบบเราก็จะมีกีตาร์ band แบบว่าเป็นตัวขับเคลื่อนรายละเอียดกีตาร์จะ
อืม
drive แบบทุกอย่าง
อืม
แล้วก็จะมีพวกแบบว่า percussion อะไรเงี้ยครับที่เราชอบอะไรเงี้ยหรือว่าเสียงประสานต่างๆก็เป็นป๊อปที่แบบว่าเอาดนตรีแบบหลายๆแบบที่เราชอบมา
อืม
ปั่นๆรวมกันจนเป็นแบบเพลงแบบ Safeplanet มากกว่า
คือเหมือนเราก็โฟกัสแค่เมโลดี้อย่างเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็ที่เหลือก็คือให้แบบนิสัยของแต่ละคนมัน blend ออกมาแล้วมันเป็นแนวไหนก็คือก็ตามที่อยากเล่นอะไรเงี้ย แล้วก็แต่ตั้งใจเป็นให้มันเป็นกีตาร์ band lead อะไรเงี้ยเพราะเหมือนเราเกิดมาในช่วงที่แบบเหมือนกีตาร์ band มันกำลังจะตายอ่ะมันจะเป็นยุคอิเล็กทรอนิกส์เปลี่ยนผ่าน ทุกคนใช้ synth ทุกคนใช้ pad อะไรเงี้ยกีตาร์ lead แบบโดดๆมันไม่ค่อยมีแล้วอะไรเงี้ย เราเลยอยากสวนกระแสตรงนั้น บวกกับช่วงนั้นทุกคนก็แบบทุกคนรอบตัวเราก็เป็น anti-hero อะไรเงี้ย เหมือนแบบโซโล่มันไม่เท่อีกต่อไปอะไรเงี้ย แต่เราเรียนแจ๊สมาไงเราก็เลยแบบ งั้นกูโซโล่ก็ได้อะไรเงี้ย มันก็เลยรู้สึกใหม่เพราะว่าตอนนั้นมันไม่มีใครโซโล่แล้วอะไรเงี้ย เหมือนเป็นจังหวะดีด้วย โอ้มันก็ดีนะ
เราปล่อยเพลงกล่องดำ
กล่องดำก็เงาเงาเหมือนปกติ
ใช่ครับ
วันแรก
แต่เหมือนวันแรกแบบว่าที่เราปล่อยเพลงไปก็แบบมีคนฟังแบบเป็นหลักพันอะไรเงี้ยเราก็ดีใจแล้วอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเหมือนเราเห็นแบบ
อืม
คนในวงการหรือศิลปินที่เราชอบบางคนก็เอ้ยก็แชร์เพลงเราอะไรเงี้ยเออหลายๆคนก็แบบ
อืม
เออแบบเอ้ยวงนี้วงอะไรแบบว่ามันดูมีความแบบแปลกๆดีอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจครับที่แบบว่าปล่อยแล้วแบบ เหมือนมีคนสนใจมากขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ค่อยๆเป็น
อืม
step ไปครับ
แต่จริงๆก็คือเราพยายามบิวแบบ connection ตั้งแต่ก่อนเราปล่อยแล้วอะไรเงี้ยเหมือนเราจะเป็นเด็กที่จะไปอยู่ตามแบบอีเวนต์ต่างๆเราจะโผล่หน้าไปให้เขาเห็นเสมออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตอนเราปล่อยก็คือเราจะรู้จักพี่ๆบ้างที่แบบช่วยแชร์ให้เราอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ก็ไม่ได้สตาร์ทจากศูนย์100%อะไรเงี้ย งานสดครั้งแรกนี่
เจเจปะ
ตักไลฟ์เจเจก็ตอนนั้นมีกี่คนเล่น4คนมั้งเอดอยยี่ปูนมีปูนสเวียนโลอีกคนก็คือปูนก็คือช่วยเรามาตั้งแต่แรก
ปูน แล้วก็เล่นกับจิมแอนซาวิมงานนั้น
เล่นกับฟิต
ฟิต
วงเก่าแอนดอฟ
ใช่แล้วก็มีจิมแอนซาวิม
เรียกว่าอินดี้ไหมอินดี้ไทย
เฉพาะทาง สุดๆอินดี้สุดๆ
ก็อินดี้
underground เลยอ่ะแบบว่าก็เละๆหน่อยว่างานแรก
ดูกันเองดีกว่างานนั้นอะ
ใช่ใช่
เรียกว่าดูกันเอง
จริงๆความคิดแรกก็คือคิดว่าแบบ เหมือนวงที่มีค่ายอ่ะเหมือนเขาจะ take priority ก็ต่อเมื่อเรามีแบบแฟนเพลงอะไรเงี้ย เหมือนเราก็เลยเชื่อว่าแบบเราเข้าไปตอนแรกก็น่าจะแบบ อาจจะไม่มีประโยชน์อะไรเงี้ยเพราะเขาก็ไม่รู้ว่าจะดันเรายังไงหรือแบบ มันคือมันคาบเกี่ยวระหว่างเรากำลังเลือก direction ด้วยไง เหมือนตอนนั้นเราคิดว่าแบบ formula ที่เราจะไปมันสำคัญมาก มันก็ถ้าเราไปเข้าค่ายเลยเราอาจจะแบบ อาจจะเปลี่ยนตามแบบการตัดสินใจของใครก็ได้อะไรเงี้ย เราก็เลยเชื่อว่าเราอยากสร้างแบบ foundation ให้มันแบบเป็นสูตรของเราก่อนอะไรเงี้ยครับ เหมือนตรงนั้นมันยังไม่เสร็จด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบคิดว่าอยากมีเวลาแบบ ทำกันเองก่อนอะไรเงี้ย
สำหรับผมว่าเหมือนเราก็เหมือนปล่อยเพลงมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยน่าจะเพลงที่สี่เพลงห้องกระจกอะครับ <coughs> ก็คือเพลงเนี้ยพอปล่อยไปก็แบบเริ่มมีพวกร้านเหล้าต่างจังหวัดติดต่อเข้ามาบ้างอะไรเงี้ยอย่างเมื่อก่อนสามเพลงแรกเราอาจจะแบบได้เล่นงานเล็กๆในแถวๆกรุงเทพใช่ไหมครับแต่เพลงเนี้ยเหมือนมีต่างจังหวัดแบบเขาชวนเราไปเล่นอะไรเงี้ยเหมือนเพลงเรามันก็เริ่มแบบมีคนฟังมากขึ้นอาจจะไปเปิดในร้านเหล้าหรือว่าเพื่อนๆแชร์ให้กันฟังอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็ช่วง
น่าจะเป็นห้องกระจกที่แบบแต่จริงตั้งแต่ระบายมันก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วครับคือมันจะค่อยๆบิวมาแบบเป็นฐานแบบ
ใช่ อืม
เริ่มมีกลุ่มคนตามแล้วแต่ว่าเป็นกลุ่มเล็กๆอะไรเงี้ย
อืม
แต่ห้องกระจกก็ไม่ได้แบบไม่ได้เรียกได้ว่าแบบ success ขนาดนั้นแต่ว่าก็แค่กลุ่มมันขยายขึ้นเฉยๆ อาจจะแบบปกติเรามีคนดูแบบ100คน
อืม
กลายเป็นแบบ300อะไรเงี้ยแบบเริ่มโซเอาแบบร้านเล็กๆโซเอาเพยาดอะไรเงี้ย ก็น่าจะเป็นช่วงแบบห้องกระจก
อืม
ซิงเกิลที่4ป่ะ
ใช่ครับที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราก็เริ่มแบบได้ไปตามที่ต่างๆมากขึ้นอะไรเงี้ยก็
เริ่มได้เงินจากการเล่นดนตรี
ใช่
อืม
ก็น่าจะครั้งแรกก็เพลงนั้น
ใช่
แสดงว่าก่อนหน้านี้คือไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยก็เรียกงั้นก็ได้ครับหรือแบบถ้าได้ก็5,000ค่ารถอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
อืมได้เล็กน้อย
อืม
ได้แบบ2,000 5,000อะไรอย่างเงี้ยค่ารถก็เหมือนเราไปเล่นแบบโชว์ตัวอย่างเดียวอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ก็ใช้ชีวิตแบบ
ทำหลายอย่างครับ
ใช่
ดอยก็มีขายเสื้อผ้ามือสองป่ะตอนนั้น
ใช่ครับเราผมก็หาตังค์แบบขายเสื้อผ้ามือสองแล้วก็ทำวงไปด้วยอะไรเงี้ยใช่
ผมก็ทำ เยอะมากครับเรียกได้ว่าขยัน ทำจุก ก็คือเป็นพนักงานประจำเป็น content editor ตอนนั้นก็อยู่ในบริษัทอยู่ที่รัชดาอะไรเงี้ย แล้วก็ตอนไปทำงานก็คือทำสลัดไปขาย คนในออฟฟิศด้วย <laughs> ไม่ได้กำไร <laughs> ไม่รู้ทำทำไม ทำสลัดไปขายก็เป็นพนักงานประจำก็อยู่ด้วยแบบเงินเดือนตอนนั้นอะไรเงี้ย
เราก็ทำเพลงไปด้วย
ใช่ครับแต่ว่าจะไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่าแบบเลิกงานออฟฟิศก็ สองทุ่ม แล้วอะไรเงี้ย
เลิกงาน สองทุ่ม เลยนะ
ใช่ 10 โมงถึง สองทุ่ม
ว้าวโอเคครับ
ก็เลยแบบ มีเวลาทำเพลงน้อยหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
ตอนยี่ก็เพิ่งเรียนจบ
อ๋อตอนนั้นยังเรียนอยู่
ก็ แรกๆก็เล่นประจำครับน่าจะ3 วันต่ออาทิตย์อะไรเงี้ย
เล่นร้านเนี่ย
ใช่ครับเล่นร้าน
ก็เหมือนรู้สึกว่าทั้งสองทางมันไม่มีทางไหนโตสักทางเลยอะไรเงี้ยเหมือนมันบีบให้เราต้องเลือกอะว่า เราจะทำเพลงหรือว่าเราจะเป็นพนักงานต่อ ซึ่งมันทางพนักงานก็ดูเหมือนมันจะไม่โตอยู่แล้ว แล้ววงก็คือแบบเหมือนทุกครั้งที่เรามีเล่นดนตรีแบบตามอีเวนต์เราจะรู้สึกว่าอาทิตย์นั้นแม่งมีความสุขมากอะไรเงี้ย ก่อนที่เราจะกลับไปเข้าออฟฟิศต่ออะไรเงี้ย ก็เลยบอกเพื่อนบอกที่บ้านว่าแบบ เดี๋ยวกูลาออกละมาทำเพลงจริงจังอะไรเงี้ย
อืม แล้วของพี่ก็คือ
ครับผมก็อยู่กับเอนี่แหละก็แบบก็ขายเสื้อผ้าไปด้วยเล่น backup ไปด้วยอะไรเงี้ยก็ยังแบบรอดไปวันๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่ก็เหมือนแบบสุดท้ายก็เอก็ออกจากงานก็จริงเราก็ทำตั้งใจทำแบบมาเรื่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างที่บอกว่าพอทำไปเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งอย่างหลังจากห้องกระจกไปอะไรเงี้ยมันก็เริ่มดีขึ้นอะไรเงี้ยครับเหมือนแบบมีคนรู้จักมากขึ้น
อืม
มีงานโชว์มากขึ้นเราก็เริ่มรู้สึกว่าเออมันก็น่าจะไปได้นะอะไรเงี้ย
เริ่มมีกำลังใจละแบบ
อืม
ใช่
จากไม่มีงานก็มีแบบเดือนละงานสองงานสามงานอะไรเงี้ยเริ่มแบบมีเงินละก็เลยออกมาทำจริงจังเลย น่าจะคำตอบแหละมั้ง
คำตอบครับ
คำตอบคือซิงเกิลที่6หลังห้องกระจกปล่อยดินแดนปะ
อืม
จำไม่ได้
น่าใช่
เหมือน
ซิงเกิลที่6
ผมว่าเหมือนเราก็ปล่อยเพลงมาเรื่อยๆด้วยแหละมันมีแบบเหมือนสะสมแฟนเพลงมาเรื่อยๆแล้วก็ตอนนั้นมันเป็นเพลงคำตอบใช่ไหมครับแล้วเราก็ปล่อยบัม
อืม
ขายงานแคทปุ๊บแล้วแบบหลังจากบัมนั้นก็คือปล่อยกอดความเจ็บช้ำต่อเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบหลังจากนั้นนะเพิ่งรู้สึกว่าแบบเหมือนอยู่ดีๆงานมาแบบเยอะมาก
อืม
อืม
จริงๆผมไม่ต้องปรับตัวแล้วผมอยากออกไปเล่นอยู่แล้วแบบผมว่าทุกคนก็น่าจะเหมือนกันอะไรเงี้ยคือแบบรอเวลานี้มานานมากอยู่แล้วอะไรเงี้ยแบบ
อืม
ก็ ซ้อมให้ดีแล้วก็ไปเล่นอะไรเงี้ย
ใช่แต่ปรับตัวเรื่องแบบการทำงานมากกว่าคือเหมือนเราไม่ได้เป็นมืออาชีพตั้งแต่แรกอย่างเงี้ย พอเราเข้ามาแบบวงจรที่มันต้องทัวร์ต้องแบบดีลงานเราก็ค่อนข้างใหม่อะไรเงี้ย หรือแม้กระทั่งกับเวทีกับแบบคนดูอะไรเงี้ย เป็นเรื่องแบบการทำงานมากกว่าการเติบโต
อืม
มันน่าจะอยู่ที่แบบ formula ของแต่ละวงอะครับเหมือนเราแบบเรา imagine ว่า เราอยากสื่อสารกับคนแบบไหนมากกว่าอะไรเงี้ย เราอยากไปแบบ mass หรือเราอยากคุยกับคน gen ไหน เราอยากคุยกับคนหน้าตาแบบไหนอะไรเงี้ยแต่เรื่องนั้นสำหรับเรามันมาทีหลังนะมันคือดนตรีก่อนแหละ แต่เรารู้ว่าเราแบบเรามีความ weird บางอย่างที่แบบ เราอาจจะไม่ได้ออกไป mass แบบหลายๆวง เราเลยเลือกที่จะแบบเหมือนตั้งใจคุยกับคนแบบเราอะไรเงี้ยคนที่ชอบดนตรีแบบเรา การตลาดมันก็เริ่มจาก ตรงนั้นแหละหมายถึงว่าเรา set goal ว่าเราจะไปไหนก่อนอะไรเงี้ย ค่อยๆแบบทีละขั้น
ก็สำหรับผมเหมือนการตลาด คือก็ไม่ได้เรียกว่าการตลาดหรอกเหมือนแบบว่าเหมือนพวกเราก็คุยกันอยู่ตลอดว่าเหมือนแบบเราจะพยายามเหมือนแบบรักษาคนกลุ่มเดิมไว้อะไรเงี้ยคืออยากได้คนกลุ่มใหม่เข้ามาด้วยแต่ว่า แฟนเพลงกลุ่มแรกเราต้องอยู่อะไรเงี้ยแบบแล้วก็เหมือนขยายไปเรื่อยๆเพราะว่าเหมือนไม่อยากทำเพลงเพื่อแบบให้แบบมีคนมากๆเข้ามาแต่ว่าเราเสียคนที่แบบเหมือนแบบมาตั้งแต่แรกไปอะไรเงี้ย ครับเหมือนแบบว่าให้ทุกคนก็ยังรู้สึกว่าเออเรายังเป็นเราอยู่
ก็ด้วย แต่ก็แค่อยากให้แบบดนตรีมันพาไปมากกว่าอะไรเงี้ยหมายถึงว่าถ้าเราจะเป็นที่ยอมรับในแมสก็ขอให้มันเป็นแบบที่เราตั้งใจ
อืม ใช่
ไม่ใช่ว่าเราต้องฝืนอะไรเงี้ยนั่นคือ mindset หลักของวง
Mass <coughs> หรือยังเหรอครับ ผมว่าคนรู้จักเยอะขึ้นแต่ mass หรือยังเนี่ยไม่รู้วัดยังไง
เออคำว่า mass มันค่อนข้าง abstract
ใช่อาจจะไม่ได้ mass แบบว่า คนในตลาดรู้จักอะไรเงี้ยก็น่าจะไม่ขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเราอยู่ในที่ของเราหรือแบบอยู่ในอีเวนต์บางอย่างก็
อืม
อาจจะมีคนรู้จักอะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะ mass ในกลุ่มตัวเองอะไรอย่างนี้ก็ได้อะไรเงี้ย
ยังกำลังดี
ผมว่ากำ
สำหรับเราเราก็ว่านานนะเพราะว่าเราแบบเราเล่นดนตรีมาน่าจะเกือบ20
ลังพอดี
ปีแล้วมั้งแบบต้องถ้านับตั้งแต่เราสตาร์ท ที่เราตั้งใจว่าเราจะ เก็บเกี่ยวอะไรเงี้ยที่เราจะทำ material เราอะไรเงี้ย แต่สำหรับเรามันสนุกตรงที่แบบเรามีโอกาสเป็นวงใหม่เสมอทุกปีเลยเพราะว่าคนก็เพิ่งค้นพบอะไรเงี้ย ว่าแบบวงอินดี้หน้าใหม่ไฟแรงเราก็
เราก็หน้าใหม่หน้าใหม่ทุก
ดี
อืม
ปี
ใช่ใช่ใช่ถ้าเพลงฮิตก็หน้าใหม่ครับมัน ก็ถือว่ายังไปได้อีกไกลครับเพราะว่าเรา ไม่ได้อยู่ใน period ที่เราแบบตันหรืออะไรเงี้ย เหมือนก้าวต่อไปเราก็แค่อยากทำดนตรีที่เราแบบ เป็นเราที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยแค่นั้นเลย
อืม
formula ที่เราอยากทำอะไรเงี้ยเรายังมีอีกหลายอย่างที่เราแบบ เราจะทำ checklist เสมอว่าเราเหลืออะไรที่เรายังแบบ ไม่ fulfill ในทางดนตรีอะไรเงี้ย
อืม
เราก็จะ list กัน3คนในสมุดแล้วเราก็จะมานั่งไล่เก็บ checklist เหมือนที่เราเคยทำกับเพลงแจ๊สเพลงอะคูสติก หรือเราจะ list เป็นแบบนั้นอะว่าเราอยากมีเพลงแบบนี้โซโล่แบบนี้ rhythm แบบนี้อะไรเงี้ย ก็มี checklist อีกเยอะที่เราต้องทำอะไรเงี้ย
ถ้าตอบวันนี้ก็เป็นไปไม่ได้ครับ
ครับ
<laughs> ถ้า
เป็นคำตอบเหมือนกันเลย
วันนี้ถ้าตอบวันนี้ก็เป็นไปไม่ได้
พรุ่งนี้ไม่แน่ครับ
มาเลยก็ไม่แน่เหมือนกัน
<laughs>
ใช่
โอเค
ก็คือจริงๆเราสนุกกับการทำงานกันเองมากกว่าไม่ใช่ว่าเรา anti หรือแบบเฮ้ยเราต้องไม่มีค่ายอะไรเงี้ย แต่มันอยู่ที่ benefit มากกว่าว่าเราไปหาอะไรอะไรเงี้ย ซึ่งแบบตอนนี้เราสนุกกับการที่เราเคาะกัน3เสียง4เสียง5เสียงกับคนในทีมแล้วมันโอเคแล้วเราก็ปล่อยได้เลย เราไม่ต้องดูคิวเราไม่ต้องไปประชุมที่ไหนอะไรเงี้ยครับมันยังสนุกกับการทำแบบนั้นอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ย ผมว่ายังไงก็มีโอกาสอยู่ครับแล้วก็มีหลายๆวงที่แบบทำให้เห็นอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่อาจจะต้องแบบ อาศัยแบบไวรัลหน่อยหรือแบบ การที่คนมันแชร์ต่อกันเยอะๆจริงๆอะไรเงี้ยหรือมันนั่นก็คือแบบเพลงมันโดน มันทัชคนในจำนวนมากทีเดียวอ่ะ ถ้าหมายถึงว่าจะแบบมีงานเล่นเลยนะแต่จริงผมว่าทุกคนก็บิวแบบฟาวเดชั่นทีละนิดได้อยู่แล้วอะไรเงี้ย เริ่มจาก10คน50 100อะไรเงี้ยค่อยๆไป
อืม
ก็ยังไงก็มีโอกาสแล้วครับมันอยู่ที่แบบเพลงอะไรเงี้ย
อืมอืม
อยู่ที่ว่าเราแบบ stand out ไหมเราแตกต่างไหมอะไรเงี้ยให้คนมาฟังเรา
อืม
ครับผมก่อนเลยละกันครับก็ สำหรับผมว่าเหมือนรางวัลมันเป็นสำหรับคนที่แบบไม่ยอมแพ้อะไรเงี้ยคือผมก็เห็นแบบกับตามาเลยแบบว่าเพื่อนๆหรือว่าคนในวงการอะไรเงี้ยครับ แบบวันนี้อาจจะยังไม่ใช่วันของเราอะไรเงี้ยแม้ว่าเราจะทำแบบดีที่สุดละแต่ว่าผมว่าก็ทำไปเรื่อยๆแบบว่า แล้วก็วันหนึ่งแบบว่าเชื่อว่าจะได้แบบรางวัลนั้นแน่นอนอะไรเงี้ยถ้าแบบเหมือนแบบ มุ่งมั่นตั้งใจแบบพยายามค้นหามากพออะไรเงี้ยผมว่าสักวันมันก็จะเจอครับ
ครับ ก็ของผมก็คล้ายๆดอยนะหมายถึงว่าพยายามใช้เวลากับการคิด formula ตัวเองให้เยอะที่สุดอะไรเงี้ย พยายามพัฒนาคุณค่าตัวเองอย่างเช่นแบบ เราอยู่เงียบๆของเราเราเก็บ skill เราเขียนเพลงไว้เราคิดเราวาดฝันเราคิด direction เรา manifest ว่าแบบเราต้องการไปอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย อย่างสำหรับผมผมเชื่อในแรงดึงดูดเหมือนกันนะว่า เรา visual สิ่งไหนไว้มันส่วนใหญ่มันก็เป็นสิ่งนะเป็นตามที่เรา visual ไว้อะไรเงี้ย ซึ่งมันจะพาเราไปใน action ที่มันแบบควรจะเป็นอะไรเงี้ย ก็สำหรับวงก็น่าจะพยายามคิด formula คิดสูตรให้มันอร่อยก่อนอะแล้วค่อยแบบเสิร์ฟ
อืม
เลยแล้วถ้าสูตรนั้นมันอร่อยจริงมันก็ยังไงมันก็มีคนกินยังไงก็มีคนฟังอะไรเงี้ย ก็ยังไงก็เป็นไปได้ครับเป็นกำลังใจให้วงใหม่ๆ
ครับก็สำหรับผมก็จริงๆก็คล้ายๆพี่ดอยนะครับเหมือนก็คือถ้า เราตั้งเป้าหมายแล้วแล้วก็แบบยังไม่หยุดพยายามแบบว่าสักวันหนึ่งก็น่าจะไปถึงตรงนั้นได้แล้วก็ที่สำคัญก็คือเหมือนถ้าตั้งเป้าหมายแล้วก็ ไปให้ทางนั้นให้ถูกทางอะไรเงี้ยครับพยายามอย่าหลอกตัวเองพยายามทบทวนตัวเองพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆแล้วสักวันก็ผมว่ามันสำเร็จแน่นอนครับ
อาจจะไม่ใช่วันนี้อาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้
มันจะมีจังหวะของเราเอง
สักวันสักวัน
น่าจะเป็นเรื่องการสูญเสียเหมือนเดิมอะครับ ไม่ว่าเราสูญเสียเรื่องอะไรอะไรเงี้ยซึ่งเราก็สูญเสียแบบต่อเนื่อง มาจนถึงทุกวันนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ย มันเหมือนแบบ เราคิดถึงใครสักคนที่แบบเหมือนเราเจอในฝันตลอดอะไรเงี้ย ก็เหมือนแบบ อยากฝันไปตลอดอะไร feel นั้นอ่ะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะแบบ เป็นเรื่องของแต่ละคนเลย
กีตาร์เพลงนี้แบบรายละเอียดเยอะมากเหมือนแบบเราพยายามจะ
อืม
กลับไปที่แบบ sound แรกๆของเราอะไรเงี้ยเอามาทำให้มันเป็นปัจจุบันด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ค่อยๆเติมไปเพลงนี้ก็ได้พี่จังมาช่วยอัด percussion ด้วยได้บุ้งมา
อืม
ช่วยเรื่องคีย์บอร์ดด้วยอะไรเงี้ยครับจนมัน
ใช่คือเพลงนี้ก็เหมือนแบบเราตั้งใจกลับไปแบบ direction แรกของวงเป็น sound แรกๆฉะนั้นมันก็จะแบบว่า จะพยายามแบบอัดจริงทุกอย่างอะไรครับแบบว่า
เป็น lead อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นกลับไปเป็นกีตาร์
เป็น
lead ที่
ใช่
เหมือนมันเป็น period จากบั้มสองเราก็รู้สึกว่าเราแบบ เราได้พิสูจน์สิ่งที่เราอยากทำแล้วอะไรเงี้ย มินิมอลขึ้น lead น้อยลง ใช้คอร์ดมากขึ้นอะไรเงี้ย
คีย์บอร์ดเยอะขึ้น
พอมาถึง period นี้เราก็รู้สึกว่าเราคิดถึงการ lead แบบนั้นแล้วมัน ถึงเวลาพอดีอะไรเงี้ย ก็มี lead มีโซโล่แล้วก็มีเมโลดี้ที่เราตั้งใจ
อืม
craft มาแบบเราชอบมากๆอะไรเงี้ย
โอเคครับผมฝากเพลง Daydream ด้วยนะครับเพลงใหม่จาก Safeplanet นะครับแล้วก็ทุกการเคลื่อนไหวของเรานะครับก็ติดตามได้ในไอ Instagram นะครับ Safeplanet Band นะครับผม Facebook Safeplanet Band นะครับถ้าอยากฟังเพลงก็ YouTube Spotify Apple นะครับ Safeplanet ครับ ฝากด้วยนะครับผม
ครับฝากเพลงใหม่ด้วยครับแล้วเจอกันในคอนเสิร์ตทั้งงานครับ
ขอบคุณครับ เจอกันครับ